รักเจ้าพาเข้ามา ก็ช่วยตักเตือนเขาที ให้เขาเป็นคนสา
มอบตัวเสร็จแล้วเหรออานันต์
อืม
หรือจะไปกินข้าวก่อนไหมหรือว่าจะกลับบ้านเลย
อืม อ้วยังไม่หิวนะเฮีย อ้วอยากจะซ้อนจักรยานดูรอบๆมหาวิทยาลัยสักรอบนึงน่ะ
เอาสิเดี๋ยวพ่อพาไป
อ้าวเธอน่ะเอง นี่เรียนอยู่คณะเดียวกันเหรอเนี่ย
ก็คงใช่มั้ง
กำลังจะซ้อนท้ายจักรยานกลับเหรอจ๊ะ แย่หน่อยนะ อากาศร้อนๆแบบเนี้ย
ท่าทางอีดูถูกคนจังเลย หรือรู้จักอีด้วยเหรออานันต์
ก็คนที่อ้วไปเจอตอนประกาศผลสอบกับไอ้หยงไง ตอนสอบได้ พ่อกับแม่อีก็คล้องสร้อยทองซะเต็มคอ อวดร่ำอวดรวย น่าหมั่นไส้ ซวยจริงๆเลยอ่ะดันมาเรียนคณะเดียวกันอีกอะเฮีย
คนแบบเนี้ยหรืออย่าไปยุ่งกับอีเลย เลี่ยงๆซักก็สิ้นเรื่อง ลุกขึ้นมาสิ
อ้วไม่ไปแล้ว เฮียไม่เห็นสายตาอีตอนที่อีมองจักรยานเราเหรอ ดูถูกซะอย่างเงี้ยอ้วนั่งไม่ลงหรอก อ้วจะกลับบ้านเองเฮียจะไปไหนก็ไปเลยป่ะ
อานันต์อานันต์ อานันต์รอกูด้วยอานันต์อุ๊ย ขอโทษครับ อานันต์ อานันต์
ก่อนดอกไม้ร่วงไป กลีบสุดท้ายร่วงโรย